titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้โอจาเคอหรือซีเรียลโอซากได้ประกาศต่ออายุสัญญากับเซียวจ้าน พร้อมข้อความว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ฉันจะยังคงติดตามเซียวจ้านโฆษกของแบรนด์ และเป็นพยานในการเติบโตของกันและกัน ในการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อปีที่แล้ว กลุ่มของกุ้งเริ่มซื้อถ้วยอาหารเช้าและชามกระต่าย เซียวจ้านได้คว้าการรับรองธุรกิจทั้งหมด ยี่สิบแปด รายการ และจะมีการต่ออายุในปีนี้ และแน่นอนว่าบางแบรนด์จะยุติความร่วมมือ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่การรับรองของศิลปินจะหมดอายุ และการเลือกว่าจะต่ออายุสัญญาหรือไม่ เป็นทางเลือกสองทางระหว่างศิลปินกับแบรนด์ ร้านแว่นตาในเซินเจิ้นไม่มีความสัมพันธ์ในการรับรองโฆษกกับเซียวจ้าน แต่ใช้ชื่อความคล้ายคลึงของเขาเพื่อการประชาสัมพันธ์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเซียวจ้าน และยังสร้างภาพเลียนแบบที่เป็นอันตรายบนโปสเตอร์ธุรกิจของเขา ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด และได้ละเมิดสิทธิภาพเหมือนของเซียวจ้านอย่างร้ายแรง จากกรณีดังกล่าวศาลได้ตัดสินว่าบริษัทแว่นตา ในฐานะจำเลยควรชดเชยค่าเสียหายให้กับเซียวจ้านสำหรับการสูญเสียทางธุรกิจจำนวน แปดหมื่น หยวน หรือ สี่แสนสองหมื่นสองพันแปดสิบเก้า บาท และค่าใช้จ่ายในการดำเนินการอีก สองร้อย หยวน หรือ หนึ่งพันห้าสิบห้า บาท บริษัทจำเลยคิดว่าจำนวนเงินชดเชยดังกล่าว สูงเกินไปจึงยื่นอุทธรณ์ แต่ศาลชั้นต้นได้พิพากษายกอุทธรณ์ ชาวเน็ตได้สนับสนุนการคุ้มครองสิทธิทางกฎหมายของเซียวจ้าน เมื่อไม่กี่วันก่อนเซียวจ้านสตูดิโอหรือเซียเหมินมิซัมเมอร์มูนเคาเจอร์มีเดียโคลิมิเต็ดได้โอนเครื่องหมายการค้า ยี่สิบหก รายการของเซียวจ้าน เอ็กซ์ สตูดิโอ ให้กับปักกิ่งแบมบูนิวเคาเจอร์มีเดียโคลิมิเต็ด อย่างไรก็ตามทุกคนรู้ดีว่าสัญญาเชิงพาณิชย์ที่ลงนามโดยเซียวจ้านนั้นโดยทั่วไปแล้วจะดำเนินการในนามของสตูดิโอ มีรายงานก่อนหน้านี้ว่าในสตูดิโอเซียวจ้านได้ถือหุ้นเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นเท่านั้น หวังลี่เว่ยและฟางจือหุยได้ถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คุณเสี่ยวเว่ยซึ่งมีข่าวลือว่าเป็นพ่อของเซียวจ้านได้ถือหุ้นที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเงินส่วนใหญ่ที่เซียวจ้านทำนั้นอยู่ในชื่อของคนอื่นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเซียวจ้านเองก็ไม่ได้เงินมากนัก ตามข่าวล่าสุดเซียวจ้านสตูดิโอกำลังโอนเครื่องหมายทางการค้า ยี่สิบหก หมวดหมู่ และการย้ายนี้ดูเหมือนจะมีความหมายลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากข้อมูลของแพลตฟอร์มที่เชื่อถือได้ จะเห็นได้ว่าเซียวจ้านสตูดิโอเซียเหมินมิซัมเมอร์ มูนเคาเจอร์มีเดียโคลิมิเต็ดได้โอนเครื่องหมายการค้าไปยังปักกิ่งแบมบูนิวเคาเจอร์มีเดียโคลิมิเต็ดและนิติบุคคลของบริษัทผู้รับโอนได้ดึงดูดความสนใจจากทุกคนอย่างมากค่ะ ตามข้อมูลที่เกี่ยวข้องบุคคลตามกฎหมายของปักกิ่งแบมบูนิวเคาเจอร์มีเดียโคลิมิเต็ดก็คือคุณพ่อเสี่ยวเว่ยบิดาในตำนานของเซียวจ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งถือหุ้นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และบริษัทใหม่นี้ก็เป็นบริษัทที่ดำเนินโครงการด้านความบันเทิงและวัฒนธรรมต่างๆ ชาวเน็ตหลายคนคาดเดาว่านี่คือเซียวจ้านกำลังเตรียมตัวออกจากวาจีจีวาอย่างสิ้นเชิง เมื่อเรียงตามลำดับไทม์ไลน์ในอดีตของเซียวจ้านก่อนหน้านี้ เซียวจ้านเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบหก และเซ็นสัญญาเป็นเวลา สิบ ปีกับเทียนอี ต่อมาหลงตันนี่ได้ก่อตั้งบริษัทของเธอเอง ต่อมาสัญญาของเซียวจ้านก็ผูกติดกับหลงตันนี่ไปที่วาจิจิวา ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากเขาไม่ได้รับการดูแลจากบริษัท เซียวจ้านได้ฟ้องบริษัทเพื่อขอยกเลิกสัญญา และวาจิจิวาเสนอให้ยุติสัญญา และบริษัทขอให้เขาจ่ายค่าเสียหายจำนวนมาก ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มฟ้องร้อง ตามข้อมูลภายในวาจิจิวายังได้ใช้ทนายความของถังเหรินอีกด้วย เมื่อติดอยู่ในความวุ่นวายในการบอกเลิกสัญญา เซียวจ้านไม่ได้คาดหวังว่าเฉินชิงลิ่งจะระเบิด ซึ่งเขาก็ได้รับความนิยมอย่างมาก จึงเป็นไปไม่ได้ที่บริษัทจะปล่อยคนที่กำลังทำเงินให้กับเขาในเวลานั้น ดังนั้นเขาจึงบรรลุข้อตกลงใหม่ ข้อตกลงกับเซียวจ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันสิบเก้า เซียวจ้านได้ก่อตั้งสตูดิโอส่วนตัวและออกแบบคำว่าจ้านด้วยตัวของเขาเอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมของปีเดียวกัน เนื่องจากเขามีเงินไม่เพียงพอที่จะจ่ายค่ายกเลิกสัญญา เซียวจ้านได้ถอนฟ้องและยุติเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่นั้นมาบริษัทก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานทั้งหมดของเซียวจ้านอีกต่อไป แต่เงินที่เซียวจ้านหามาได้ทั้งหมดจะถูกแบ่งระหว่างสัญญากับบริษัท ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในข้อเสนอไล่ล่าดารา อย่างมีเหตุผลตามแนวทางการปฏิบัติการชิงลาง ศิลปินทั้งหมดในบริษัทลงนามโดยไม่ปรากฏรายชื่อของเซียวจ้าน เซียวจ้านและสตูดิโอของเขาได้ออกหนังสือสนับสนุนแยกต่างหาก และพบว่าจากข้อมูลอย่างเป็นทางการ บริษัทนายหน้าของเซียวจ้านได้เปลี่ยนเป็นเซียเหมินมิซัมเมอร์ มูนคัลเจอร์มีเดียจำกัด เหตุใดสัญญาจึงถูกบอกเลิกในเวลานั้น แฟนเก่าทุกคนรู้ดีว่าเซียวจ้านเป็นมือสมัครเล่น ที่เข้าสู่วงการบันเทิง พูดง่ายๆก็คือเขาไม่ได้จบการแสดงมาก่อน และการเริ่มต้นของเขานั้นต่ำกว่าคนอื่นๆ ในตอนแรกบริษัทต้นสังกัดไม่ได้มองในแง่ดีเกี่ยวกับเขา ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับการถูกเปิดเผยอย่างเต็มที่จากบริษัท ปิดการรับรองทั้งหมดของเซียวจ้าน ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเซียวจ้าน และปล่อยให้เขาค้นหาการแสดง และการออดิชั่นด้วยตัวเขาเอง ในอดีตเขาออกประกาศทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง โดยไม่มีผู้ช่วยหรือบอดี้การ์ด ที่สนามบินเขาทำได้แค่ถือตั๋วเครื่องบิน ด้วยปากและกระเป๋าเดินทางในมือเท่านั้น และเมื่อเขาทำธุรกิจด้วยตัวเอง สำหรับการรับรองทุกครั้งที่เขาเจรจาด้วยตัวเขาเอง ว่ากันว่าบริษัทต้นสังกัดจะส่งจดหมายทนายความ โดยบอกว่าสิ่งที่เขาเจรจาด้วยตนเองนั้นไม่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่น่าวิตกมากจริงๆ ที่แฟนๆสามารถขุดเซียวจ้านเพื่อค้นพบอดีตที่ซ่อนอยู่ ในหิมะที่หนาวเหน็บในปีนั้นๆ นี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของเขาที่ต้องเผชิญ เขาไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เขาประสบ ในที่สาธารณะและเขาก็พูดเบาๆ ด้วยประโยคเดียวว่า ผมมาจากจุดต่ำสุด จึงเข้าใจความรู้สึกของการอยู่ในจุดต่ำสุด และผมไม่กลัวจุดต่ำสุดนี้ และการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อไม่กี่วันก่อนหลังจากที่สัญญา สิบ ปีระหว่างจางอี้ชิง และบริษัทนายหน้าของเกาหลีสิ้นสุดลง เขากล่าวว่าเขาจะไม่ต่อสัญญา โดยเวยป๋อไอดีของเขาเปลี่ยนจากทำงานหนัก และการทำงานหนักเป็นชื่อจริงของเขาว่าจางอี้ชิง เป็นการเปิดบทใหม่ในชีวิตของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ แน่นอนว่าวันหนึ่งเซียวจ้านจะสามารถทำได้เหมือนจางอี้ชิง ที่สามารถเปลี่ยนเวยป๋อไอดีของเขา และถอดชื่อเอ็กจิวยูลิกออก นั่นคือตอนที่เขาได้รับการปลดปล่อยและได้รับอิสระที่แท้จริง ตอนนี้เซียวจ้านได้จดทะเบียนบริษัทของตนเอง คือปักกิ่ง Bamboo New Culture Media Co Limited ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี เฉพาะวัดถงจือในเมืองหลวงทางตอนเหนือเท่านั้น ที่มีแกลบ ซึ่งมีความยาวเพียงไม่กี่ฟุต ตามตำนานวัดนี้ได้รับการดูแลอย่างดี และไผ่ก็ปลอดภัยทุกวัน ทุกคนชอบชื่อของบริษัทใหม่นี้ ความหมายก็ดีมากเช่นเดียวกัน และอนาคตของเซียวจ้านจะดีขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่ แปด เมษายน ตามข้อมูลของกูโต Popularity Index Ranking List ในบรรดาละครโทรทัศน์ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน ละครห้าเรื่องที่มีความนิยมสูงสุด ในเครือข่ายทั้งหมดมีดังนี้ อันดับแรก The Oath of Love ค่าความร้อนแรงอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดแปดเจ็ด นำแสดงโดยเซียวจ้านและหยางจือ พล็อตเรื่องเป็นละครรักหวานๆที่มีความโรแมนติกมาก เข้าใจง่ายตลอดการดูละครไม่เครียด ละครหวานๆอบอุ่นทำให้คนรู้สึกดี นอกจากจะหวานแล้วยังซึ้งอีกด้วย การถ่ายทำมีความรู้สึกสมจริงมาก มีเรื่องราวของครอบครัว ความรักและมิตรภาพ มีการบรรยายได้ดีมาก ชีวิตไม่ได้ราบรื่นและมักมีความพ่ายแพ้ และความยากลำบากรออยู่เสมอ ทักษะการแสดงของหยางจือไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ ในบทนักแสดงได้รับการคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และฉากร้องไห้ของเธอก็น่าเห็นอกเห็นใจมากเช่นกัน การแสดงของเซียวจ้านนั้นพัฒนาขึ้นอย่างมาก การแสดงออก การสื่ออารมณ์และท่าทางของเขานั้นลื่นไหลมาก ราวกับว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง การแสดงออกของผู้เขียนบทเกี่ยวกับธรรมชาติและอารมณ์ของนักแสดงนั้นอยู่ในสถานที่ และการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะ มันเป็นละครจริงๆ สรุปก็คือดูแล้วสบายตามาก และเป็นหนึ่งในไม่กี่ละครที่เราสามารถดูได้อีกเป็นครั้งที่สอง อันดับที่สอง ทัพปีศาจ ค่าความร้อนอยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้าหก นำแสดงโดยเหรินเจียหลุนและตีลี่เลือป่า อันดับที่สาม ความรุ่งโรจน์สงครามพิเศษ ค่าความร้อนอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดสอง นำแสดงโดยหยางหยาและหลี่อี้ถง อันดับที่สี่ บ้านหัวใจ ค่าความร้อนแรงอยู่ที่ หกสิบสองจุดเก้าห้า นำแสดงโดยไหซิงและถงเหยา อันดับที่ห้ามาเป็นเจ้าหญิงของข้าเถอะ ค่าความร้อนแรงอยู่ที่ หกสิบจุดเก้าสาม นำแสดงโดยสวีเจิ้งซีและโจจีชง ล่าสุดในบทสัมภาษณ์ของหยางจือเธอบอกว่าให้ความสนใจกับละครเรื่องนี้และอย่าพุ่งเป้าไปที่นักแสดงจริงๆ เธอเคยบอกว่าแฟน ซี พี ของเธอกับเติ้งหลุนทำให้แฟนๆตกหลุมรักและอยากให้พวกเขาเป็นคนรักกันในชีวิตจริง ล่าสุด The Oath of Love ได้ออกอากาศจบไปแล้ว แต่ความนิยมก็สูงมาก จำนวนการออกอากาศออนไลน์ทะลุ สามจุดห้า พันล้านครั้ง และยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวัน มากกว่า ห้าสิบ ล้านครั้งต่อวัน จุดสำคัญนี้ได้มีการเปิดตัวธุรกิจที่เกี่ยวข้องมากมาย การสัมภาษณ์ระหว่างหยางจือและเซียวจ้านก็ปรากฏออกมาเช่นเดียวกัน แต่ทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะชัดเจนมาก เพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัย และหยางจือเองก็ออกบทความเพื่อทำลาย ซี พี ของตัวเอง และเซียวจ้านยังได้แสดงความหวังว่าทุกคนจะให้ความสนใจพล็อตเรื่องมากกว่า และไม่ใช่เพื่อคู่ ซี พี ในชีวิตจริง ทุกคนควรชอบหลินจือเซียวและกู้เว่ยในละครมากที่สุด อย่าลุกขึ้นมาที่ตัวนักแสดงเอง ผมหวังว่าความรักของผู้ชมที่มีต่อคู่ ซี พี จะอยู่ในละครไม่นำมันมาสู่ชีวิตจริง และทิ้งสคริปต์ของบทละครไว้ตรงนั้นด้วยตัวเอง แต่หยางจือไม่ใช่หลินจือเซียว ทุกคนเป็นนักแสดง และเขาต้องอุทิศตนเพื่ออาชีพการแสดงของเขาต่อไป การแสดงและบทบาทต่อไปของเซียวจ้านก็เช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าเขาจะจงใจหลีกเลี่ยงความสงสัย และแม้กระทั่งได้ใช้หยางจือเพื่ออ้างถึงอีกฝ่าย ในการสัมภาษณ์ของหยางจือกล่าวว่า คู่ CP นั้นถูกดึงออกมาโดยเนื้อเรื่อง และตัวละครเท่านั้น และถูกสร้างขึ้นภายใต้สภาพแวดล้อมเฉพาะของเนื้อเรื่องเท่านั้น คู่ CP ของตัวละครสามารถจิ้นได้ในการแสดงเท่านั้น อย่าสับสนกับความเป็นจริง โครงเรื่องและความเป็นจริงเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน อันที่จริงในช่วงปีแรกๆของหยางจือ ในเรื่องมัทุรสหวานล้ำสลายกลายเป็นเถ้าเราเกลี่ยน้ำค้าง ได้ประสบความสูญเสียครั้งใหญ่เนื่องจากความนิยมของคู่ CP และเธอยังคงมีความกลัวที่จะแบกรับละครเรื่องหลักทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเธอ ที่ครั้งนั้นเพื่อความนิยมปาร์ตี้ละคร พวกเธอได้โปรโมทคู่ CP แต่ความรู้สึกของเธอนั้นเป็นเพียงการตอบสนองเท่านั้น ในบทบาทของจินมี่นั้นน่ารักมาก แต่หยางจือตีบทความนี้ได้ดีมาก และความนิยมของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เธอได้กลายเป็นนักแสดงที่ฮอตและโด่งดังมากในเวลานั้น ละครนี้ไม่เพียงแต่เป็นนางเอกดังเท่านั้น แต่ยังมีเติ้งหลุนและหลัวอินซีอีกด้วย แฟน CP ของหยางจือและเติ้งหลุนได้เติบโตขึ้น และหลายคนอยากให้พวกเขาเป็นแฟนกันจริงๆในชีวิตจริง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และผลที่ตามมาก็คือหยางจือถูกดุอย่างรุนแรง ข่าวลือที่ตามมากลายเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมากสำหรับเธอและครอบครัวของเธอ เธอไม่ต้องการถูกปิดกั้นและถูกผูกมัด CP โดยข่าวลือที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ เธอรักอาชีพของเธอ และเธอไม่ต้องการให้ผู้ชมปฏิบัติต่อบทบาทนี้ ในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง การที่เรามีคู่ CP ทำให้ยากต่อการแสดงร่วมกับคนอื่นได้อีก ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ในปีนั้น ได้ทิ้งเงาลึกไว้ที่เธอ ตอนนี้หยางจือและเซอร์จ้านร้อนแรงมาก พวกเขาทั้งสองฝ่ายต่างตั้งอกตั้งใจที่จะเคลียร์กันเป็นคู่ CP ในครั้งนี้ โดยบอกว่าพวกเขาเป็นเพื่อนธรรมดาในที่ส่วนตัว และไม่ต้องการแพร่ภาพปัญหาอะไรที่เกิดจากเรื่องอื้อฉาว ผมหวังว่าคนดูจะชอบละครเรื่องนี้และติดตามผลงานของเราต่อไป จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดเกี่ยวกับเซอร์จ้าน ได้ทำให้ทุกคนได้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของเขา เขาได้แสดงให้เห็นถึงความฉลาดทางอารมณ์ที่สูงมากของเขา ในการสัมภาษณ์เมื่อถูกถามว่าเซอร์จ้านและหยางจือมีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกันหรือไม่ เซอร์จ้านเรียกหยางจือว่าอาจารย์หยาง โดยกล่าวว่าความร่วมมือระหว่างพวกเขาทั้งสอง เป็นที่น่าพอใจมาก การยกย่องหยางจือเป็นเรื่องที่จริงใจมากของเขา และไม่มีความแตกต่างระหว่างการถ่ายทำและการพบปะในที่ส่วนตัว เซียวจ้านกล่าวว่าพวกเขาทั้งสองไม่รู้จักกันมาก่อน ที่จะเข้าร่วมการถ่ายทำและเป็นเรื่องน่าอายที่พบกันครั้งแรก มีหลายสิ่งที่น่าสนใจในการถ่ายทำและมีการกล่าวถึงฉากเดินกลางสายฝน นักข่าวยังถามอีกว่า คุณจำเป็นต้องสร้างจิตวิทยาเมื่อถ่ายทำฉากจูบหรือไม่ เซอร์จ้านตอบอย่างรวบรัดมาก โดยบอกว่าไม่จำเป็น และพูดตรงๆว่าพวกเขาล้วนเป็นนักแสดงมืออาชีพ เพราะโครงเรื่องมีความสมเหตุสมผล พวกเขาคิดว่ามันโอเคมาก ละครเรื่องนี้เป็นความก้าวหน้าอย่างมากของเซอร์จ้าน อาจกล่าวได้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาปรากฏตัว ในละครในเรื่องของชีวิตการแต่งงาน และเขายังมีลูกอีกด้วย เซอร์จ้านแบ่งปันทักษะการเกลี้ยกล่อมเด็ก โดยใช้ของเล่นและของว่าง และการจูงมือเด็ก บทสัมภาษณ์นี้ได้รับการค้นหายอดนิยมอย่างรวดเร็ว แฟนๆได้คอมเมนต์ในการให้สัมภาษณ์ของเซียวจ้าน โดยบอกว่าเซียวจ้านตอบทุกครั้งเพราะเขาเป็นคนดี และให้ความเคารพต่อคู่หูของเขามาก จากละครเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าเซียวจ้านปฏิบัติต่อตัวละครด้วยความเกรงใจ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับตัวละคร เขาตีความตัวละครในละครอย่างชาญฉลาด พร้อมแสดงอารมณ์และทักษะการแสดงออกมาได้อย่างละเอียดอ่อนมาก ในความคิดเห็นของแฟนๆได้กล่าวถึงความสามารถของเซียวจ้าน ในการสร้างสองแบบ พวกเขาชื่นชมความสามารถของเซียวจ้าน และเชื่อว่าความเข้าใจของนักแสดง เกี่ยวกับบทบาทและการตีความของทั้งสอง มีความสำคัญมาก หลังจากที่เซียวจ้านได้รับบทนี้แล้ว เขาก็จะสร้างบทที่สองที่สมเหตุสมผล เพื่อให้พล็อตเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลในต้นฉบับ ทุกฉากของเซียวจ้านได้นำตัวเองเข้าสู่สถานการณ์ และตีความด้วยหัวใจ ทำให้ตัวละครมีจิตวิญญาณที่สดใส แฟนๆหลายคนยกย่องเซียวจ้านอย่างสูง เมื่อพิจารณาจากการแสดงของเซียวจ้าน เขาสามารถรับการประเมินเหล่านี้ได้อย่างแท้จริง ความก้าวหน้าและผลงานของเซียวจ้านในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นั้นชัดเจนสำหรับทุกคน และเขาก็ค่อยๆกลายเป็นโฆษกที่ร้อนแรงที่สุด ในแวดวงการรับรอง ความสำเร็จเหล่านี้แยกออกไม่ได้จากการทำงานหนักของเขา ในบทสัมภาษณ์นี้ เราจะเห็นได้ว่าความฉลาดทางอารมณ์ของเขานั้นสูงมาก แม้ว่าทีวีละครเรื่องนี้จะจบลงแล้ว แต่ความนิยมก็ไม่ลดลง นอกจากนี้ละครเรื่องนี้ยังครองตำแหน่งสามอันดับแรกอีกด้วย ซึ่งน่าทึ่งมากสำหรับความนิยมเหล่านี้ นักแสดงนำหยางจือและเสี่ยวจ้าน ก็ได้กลายเป็นบุคคลยอดนิยม และได้รับการสัมภาษณ์จากสื่อหลายครั้ง ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดของหยางจือเขาพบว่าทำไมตัวละครของหลินจือเซียวจึงแตกต่างจากนวนิยายเล็กน้อย เขาจึงได้ถามผู้กำกับอีกครั้ง คำตอบของทีมงานก็คือ หญิงสาวในแผนกดนตรีเปลี่ยนไปเป็นตัวละครปัจจุบัน และพัฒนาการของโครงเรื่องอาจจะแตกต่างกันบ้าง มีความมั่นคงขึ้น เป็นกรณีนี้จริงๆ และผลของการออกอากาศก็ดีมาก ซึ่งทำให้ผู้คนจำดวงอาทิตย์ดวงน้อยของหลินจือเซียว ได้ในทันที สิ่งนี้ยังทำลายข่าวลือก่อนหน้านี้ด้วยว่า หยางจือได้เอาบทละครเปลี่ยนเป็นการออกแบบของตัวละคร อันที่จริงมีทีมดัดแปลงตัวละครเพื่อรองรับการพัฒนาเนื้อเรื่อง ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เมื่อพูดถึงฉากหวานและอบอุ่นในละคร เธอบอกว่ามีมากมาย โดยเฉพาะตอนที่เธอถูกลงโทษ ในละครและกู้เว่ยบอกว่า เป็นแฟนของเธอที่ทำให้เธออบอุ่นมาก และยังกล่าวอีกว่าชายหนุ่มประเภทนี้ไม่อาจต้านทานได้จริงๆ เมื่อถูกถามว่ามีเสียงหัวเราะระหว่างฉากจูบหรือไม่ หยางจือตอบว่าเสียงหัวเราะก็โอเค แต่ตอนแรกพวกเขาเขินอายและประหม่ามากกว่า เพราะไม่คุ้นเคยและอาจไม่กล้าสัมผัสซึ่งกันและกัน เมื่อผู้กำกับบ่นทางออนไลน์ว่าดูเหมือนว่าความรักที่เร่าร้อนหรือไม่ จะดีกว่านี้มากถ้าคุณคุ้นเคยกันในภายหลัง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะประหม่าเวลาถ่ายทำ มันตลกดีทำไมพวกเขาไม่ตัดเรื่องไร้สาระนี้ออกไป และเมื่อเธอเล่นบทบาทนี้ เธอแยกแยะมันด้วยการแสดงออก คำพูด วิธีการแสดงและออกแบบเล็กๆน้อยๆสำหรับหลินจือเซียวอีกด้วย และเมื่อเธอคุ้นเคยกับการแสดง เธอรู้สึกว่าเธอคือหลินจือเซียวจริงๆ และกำลังคิดว่าจะเล่นให้ดีขึ้นได้อย่างไร เป็นความคิดเล็กๆน้อยๆของเธอที่ทำให้บทบาทของหลินจือเซียวมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยความอบอุ่นราวกับดวงอาทิตย์ดวงน้อย ในท้ายที่สุดหยางจือยังกล่าวอีกว่า มันเป็นความเข้าใจโดยปริยายที่ทุกคนร่วมมือกัน ซึ่งทำให้เธอมั่นใจมากขึ้นและเชื่อว่าเธอคือหลินจือเซียว นอกจากนี้เธอยังแสดงความขอบคุณต่อเซียวจ้าน และผู้กำกับ รวมถึงผู้เขียนบทที่ช่วยเธอตลอดเวลา เธอรู้วิธีที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนและรู้สึกขอบคุณจริงๆ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงสามารถพัฒนาได้ดีในวงการบันเทิง ในขณะเดียวกันเซียวจ้านได้รับการสัมภาษณ์หลายครั้ง และหัวข้อโดยรวมยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ เขาได้แสดงความเห็นถึงคู่หูของเขา หยางจืออีกครั้งด้วยคำพูดสี่คำ และยังบอกอีกว่ารู้สึกยินดีที่ได้ร่วมงานกับหยางจือ ก่อนหน้านี้ผู้กำกับเผยในรายการถ่ายทอดสดว่า เขากำลังทำงานอยู่และเป็นการยากที่จะให้เซียวจ้านและหยางจือทำงานร่วมกันอีกครั้ง การพัฒนาของเซียวจ้านในวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นมาก มีการประกาศการรับรองใหม่อย่างเป็นทางการ และสื่อจำนวนมากยังคงแนะนำเซียวจ้านด้วยชื่อของเขา ความสามารถของเขาก็ดีมาก ทั้งร้องเพลง เต้น หุ่นดีบุคลิกน่ารัก มีชีวิตชีวาดึงดูดแฟนๆมากมาย ปกติเขาเป็นคนติดดินมาก และเชื่อฟังแฟนๆของเขา ดังนั้นเขาจะร้องเพลงทันทีเมื่อถูกขอให้ร้องเพลงสด ใบหน้าที่บริสุทธิ์และรอยยิ้มที่สดใสของเขานั้น มีชีวิตชีวามาก และรูปร่างของเขาก็ดีมากเช่นเดียวกัน รวมๆแล้วเขาเป็นนักแสดงที่ดีและมีจิตใจที่ดีมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้เรียนเต้นตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แต่เขาก็เป็นนักเต้นที่พร่างพรายและน่ารักที่สุดในคอนเสิร์ต ว่ากันว่าในระหว่างที่เขาเข้าร่วมการถ่ายทำ เขาได้ใช้เวลาเกือบทั้งหมดในการเข้าร่วม อยู่นานที่สุดและถูกดุมากที่สุด สถานะในเชิงบวกของเขาและวิธีการจัดการกับผู้อื่น สามารถช่วยให้เขาออกจากอารมณ์ของเขาได้ทันเวลา และเรียนรู้จากความคิดของเขาเอง เพื่อจัดการกับปัญหาและความท้าทายที่เขาต้องเผชิญในแต่ละวัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเขาได้ดีขึ้น เพื่อพัฒนาชีวิตและหาตำแหน่งของตัวเอง เช่น ถ้าฉันเป็นนักเรียน ฉันต้องแก้ไขตำแหน่งของฉัน และแก้ไขทัศนคติ เรียนให้หนัก และกลายเป็นพรสวรรค์ที่บ้านเกิดต้องการ ถ้าผมเป็นลูกจ้างในรัฐวิสาหกิจ หรือครูของประชาชน ผมจะทำหน้าที่ให้ดีและกลายเป็นคนที่ดีในสังคม และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ